ข่าวดีให้ขายข่าวร้ายให้ซื้อนะครับ คลิปนี้ก็จะมีข่าวร้ายมาแจ้งเพื่อนๆกันนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีเพื่อนๆคนนะครับ ผมพี่ใจพี่สตูดิโอ Channel ครับ channel นี้เน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการขุดเหรียญคริปโตนะครับ แล้วก็การเทรดนะครับอ่าเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันที่หน้าจอเลย ตัวข่าวนะครับก็คือเป็นจากสยามบล็อกเชนนะครับเขาไปรวบรวมข่าวมาจาก Twitter ของคนที่ชื่ออาลีมาติเนสนะครับ บอกว่าตัว Bitcoin เนี่ยเขาจะมี support zone เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นหกพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดหลุดโซนนี้ไปเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสามร้อย แล้วก็มีอีกระดับหนึ่งนะครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองร้อย ดอลลาร์นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมมองว่าตลาดเนี่ยกำลังเริ่มมีความผันผวนนะครับ อาจจะเป็น sideway ออกข้างในกรอบบนนะครับ เหรียญเนี่ยมันราคาขึ้นมาสอดรับกับข่าวที่เขามีการ list ตัว Bitcoin อี ที เอฟ นะครับเข้าไปในเรื่องคำร้องขออนุมัติจากกองทุนต่างๆนะครับของในสหรัฐอเมริกา ก็ตอนนี้เขามองว่ามันมีการซื้อที่มากเกินไปนะครับ คิดว่าน่าจะต้องมีการทุบลงนะครับในตัวราคาของ Bitcoin นะครับ การอนุมัติของ Bitcoin อี ที เอฟ ของ เซก เนี่ยจะจบลงในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า นะครับ แต่ว่าวันศุกร์เนี้ยก็คือวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ โดยสถาบันเนี่ยจะต้องตัดสินคำร้องขออนุมัติกองทุนจากบริษัทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของ BlackRock นะครับ ของ Fidelity Van อี ซี เค นะครับ แล้วก็ ARK Investment นะครับ ซึ่งผู้คนต่างให้ความสนใจกับเรื่องของ BlackRock นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นกองทุนขนาดใหญ่นะครับ โดยมีสินทรัพย์ภายใต้การบริหารเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีผลต่อราคาของเหรียญคริปโตทั้งตลาดเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ของ Bitcoin อย่างเดียวนะครับ คิดว่าถ้าอนุมัติในวันศุกร์นี้นะครับ ก็ราคาเหรียญน่าจะพุ่งขึ้นต่อนะครับ แต่ทีนี้เขาก็จะมีข้ออันหนึ่งนะที่กังวลอยู่นะครับ เขาบอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้รัฐบาลสหรัฐเนี่ยมีปัญหาทางการเมืองที่อาจส่งผลทำให้เกิดการปิดตัวลงชั่วคราว จึงทำให้มีความเป็นไปได้ที่เซกนะจะอนุมัติ Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยลดลงไปอย่างมาก อ้าว ส่งผลให้ราคาเหรียญลดลงมาต่ำกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นะครับ ราคาเนี่ยตอนนี้ชะลูดลงแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูในภาพกราฟกันนิดหนึ่งนะครับ ผมเปิดเป็น time frame สิบห้า นาทีนะครับตัวในข่าวนะครับเขาบอกว่าแนวรับนะจะอยู่แถวประมาณ สามหมื่นหกพันสี่ร้อย โซนๆนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย แนวรับตรงนั้นเนี่ยได้ถูกทำลายทิ้งไปแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าจะมีอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสองร้อย ก็คือโซนตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมันหลุดโซนนี้มาอีกนะครับ เขามองว่านู่นมันจะไปกองอยู่ที่โซนด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ผมคิดว่านะครับ แนวนี้เนี่ยน่าจะมีอาการแบบว่ารับอยู่ก่อนนะครับ มองเป็น trend line รูปแบบนี้ ตอนนี้เนี่ยก็มันอยู่ชน trend line แล้วนะครับ ลองรับดูอีกสักไม้หนึ่งนะ ถ้าใครยังไม่มีของนะ แล้วก็เผื่อมันจะขึ้นต่อนะครับ สอดรับกับตัวข่าวเนี่ยวันศุกร์พฤศจินะครับ วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับกราฟอาจจะพุ่งขึ้นอีกหนึ่งจังหวะ ถ้าเกิดออกมาเป็นข่าวดีเนี่ย ผมว่ามันน่าจะวิ่งต่อแบบจูดๆขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าข่าวเนี่ยมันออกมาไม่ดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีขึ้นไปจ่อรอแล้วก็ทุบลงนะครับ เป็นรูปแบบตรงนี้นะ ผมมองว่าตรงนี้ราคาเนี่ยน่าจะต่ำกว่าเกณฑ์ปกตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะต้องมีการดันราคาขึ้นไปแถวๆสัก สามหมื่นหกพัน นะครับ ขึ้นไปจ่อรอข่าวนะครับ ถ้าเกิดว่าข่าวดีก็ขึ้น ข่าวร้ายก็ลงนะครับ อันนี้ในมุมผมนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นรูปแบบประมาณนั้นนะครับเพียงหนึ่งชั่วโมงก็ตัว Sto เนี่ยยังยืนไม่ได้นะครับ ก็แนะนำว่าตัวนี้นะครับ จริงๆก็เป็นแนวรับนั่นแหละนะ ก็ Sto อาจจะวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่โซนๆนี้แหละนะ ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ดูแล้วมันเหมือนจะเป็นข่าวร้ายเนาะ แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นจังหวะในการเทรดของใครบางคนอยู่นะครับ ซึ่งคนที่ไม่มีของนะ ตอนนี้ราคามันได้หล่นลงมานะครับ ก็มันเป็นแนวรับที่ผมว่าเป็นแนวรับใหญ่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันไม่หลุดนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่มันจะขึ้นไปทำ break high ได้นะครับ เอาเป็นว่าข่าวดีให้ขายข่าวร้ายให้ซื้อ แต่ว่าดีที่สุดเนี่ยก็ต้องเอามาคิดประมวลผลแล้วก็วางแผนกันก่อนที่จะเข้าทำการเทรดครับเพื่อนโอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้ว ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง iPitch Studio แล้วก็ช่องในเครือของ iPitch Studio ทั้ง Everyday Trade แล้วก็ พี ที Computer กันด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม